สำหรับคลิปนี้มีผู้คอมเมนต์มาบอกว่าสวดมนต์มีน้ำลายเต็มปากค่ะ ก็เนื่องจากเราอยู่ในเพศของกาม ในภพของกามคือรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสจะเป็นฆราวาสก็ตามพระก็ตามจะเป็นใครก็ตาม ไม่ว่ากยาจกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ถ้าหลงไหลอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสคือภพของกาม ตุ๊บเขาเรียกกระชุ่มไปด้วยน้ำ อันนั้นการเราสวดมนต์เราเจริญสติสมาธิเนี่ยเราย้ายสติสมาธิเนี่ยให้มันอยู่ส่วนใดส่วนหนึ่งให้มัน อยู่ใน เอามนต์มาเป็นเครื่องเจริญสติจะได้เกิดสมาธิเพราะว่าการสวดมนต์เนี่ย มันไม่มีทุกข์ไม่มีโทษ เป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดความสงบระลึกนึกถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์ การกล่าววาจาก็ตามเจริญสติสมาธิเนี่ย เมื่อเจริญสติเมื่อเหมือนกับเรามีผ้าที่ชุ่มน้ำแล้วเราก็บิดผ้า บิดผ้าน้ำก็ย่อมไหลออกมาเพราะฉะนั้นคนที่ชุ่มอยู่ในกาม รูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัส ย่อมจะมีน้ำ เวลาเราสวดมนต์จะเจริญสติเนี่ยมันจะเกิดสมาธิ ก็เริ่มงวดเข้างวดเข้า น้ำลายก็จะออกมาตามสภาพของกิเลสกรรมและก็วิบาก มันเป็นการรีด ความชุ่มด้วยกามออกมาทำให้เกิดสมาธิสมาธิเนี่ยมันจะเจริญเข้าไปถึงระดับ อุปจารสมาธิและอัปปนาสมาธิบางคนสวดมนต์จนดวงตาเห็นธรรมเป็นแบบสมถะอาจจะเห็นดวงสว่างเห็นอะไรเนี่ย บางคนสวดไปแล้วก็ฟุ้งซ่านไป อันนี้ยังหมกมุ่นอยู่ในกาม สวดมนต์แล้วสวดอยู่มีราคะเกิดขึ้นในจิตมีโทสะเกิดขึ้นไปนึกไปถึงคนโน้นคนนี้สติมันไม่ได้อยู่กับบทสวดมนต์แล้วสติเรายังไม่พอ เราต้องเจริญสติให้ตรงบทสวดมนต์เข้าไปอีก ถึงจะรู้เรื่องในความหมายในบทสวดมนต์ก็ตามไม่รู้ก็ตามเนี่ยเราก็เจริญสติให้ตรงบทสวดมนต์ เมื่อสติเกิดแล้วเมื่อสติตรงบทสวดมนต์จะสมาธิก็จะพัฒนาก้าวขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราเผลอไปตั้งใหม่เผลอไปตั้งใหม่กับบทสวดมนต์ที่เรากำลังสวดอยู่ เมื่อเกิดสมาธิแล้วมันก็จะไปรีด ทำให้เกิดราคะทำให้เกิดโทสะทำให้เกิดโมหะทำให้เกิดความหดหู่ฟุ้งซ่าน ทำให้เกิดความลังเลสงสัยว่าเราจะมานั่งสวดอยู่ทำไม กามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะ ความง่วงเหงาหอนอนสวดไปบางทีก็หลับเผลอหลับก็มี อุทธัจจะฟุ้งซ่านไง วิจิกิจฉาความลังเลสงสัย เพราะฉะนั้นเรื่องนิวรณ์มันจะมาเพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างสวดมนต์สติสมาธิที่มันกำลังก่อตัวขึ้นจากบทสวดมนต์เนี่ยมันจะเข้าไปสำรวมแล้วมันจะไปขับไล่ ความรู้สึกที่เราเข้าไปยึดในรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัส ก็คือกามนั่นเอง ความพอใจในกามเนี่ยออกมาน้ำลายก็จะไหล สำหรับคนที่ บางคน มันไหลแล้วก็กลืนซะเริ่มแล้วมันก็บ้วนทิ้งไปซะแล้วก็สวดใหม่ประเดี๋ยวมันก็ถ้าสติสมาธิเราคงตัวเมื่อไรแล้วก็ทรงสมาธิทรงฌานได้เมื่อไรปุ๊บไอ้พวกนี้มันก็จะหายไปเองมันจะแห้งไปเอง แต่ถ้าเราหลงไหลไปตามรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสเรายังแช่อยู่ยังชุ่มอยู่ด้วยกามปุ๊บสวดมนต์ก็ต้องมีน้ำลายออกเต็มปากอยู่งั้นน่ะจะสวดเมื่อไรมันก็มีเมื่อนั้น ถ้าสติสมาธิเราถึงแล้วทรงตัวได้แล้วมันก็หายไปเอง อันนี้ขึ้นอยู่กับข้อปฏิบัติไม่ผิด3อย่างสำรวมอินทรีย์โภชเนมตัญญุตาชาคริยานุโยคนะเรากำลังเจริญสติสมาธิอยู่กับบทสวดมนต์ มันย่อมจะไปรีด สิ่งที่เป็นรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสที่เราเข้าไปยึดติด จะเรียกว่าอะไรนะ ความเพลินอารมณ์ นันทิ เข้าไปยึดในรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัส อุปทานเนี่ยอุปทานในไอ้พวกกามเนี่ยแหละ ถ้าเราน้อมเข้ามา เจริญสติให้อยู่กับไอ้พวกขณะสวดมนต์เรากำหนดขากรรไกรแต่ถ้ากำหนดขากรรไกรกำหนดสวดมนต์เรากำหนดที่ตำราถ้าเรากลางตำราก็สติสมาธิก็อยู่ภายนอกกำหนดขากรรไกรสติสมาธิก็อยู่ภายในที่ตน เพราะนั้นเรากำหนดบทสวดมนต์มันก็จะเกิดสติสมาธิ และในที่สุดแล้วสมาธินั้นก็จะไปขับไล่ ไอ้สิ่งเหล่านี้หวังว่าคงจะเข้าใจขับไล่ แต่ถ้าเราไม่สวดนะมันก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเพราะว่าเรา ปลาอยู่ในน้ำเนี่ยมันก็ไม่รู้จัก มันก็พอดีอยู่ในน้ำมาแหละ แต่ถ้ามันขึ้นบกเมื่อไหร่มันก็จะเห็นว่าผิวมันแห้งว่าเรากำลังขาดน้ำ ถ้าคนที่พอใจในการอยู่บนบกแล้วก็กระโดดไปในน้ำมันเปียกพอขึ้นบกก็น้ำก็ค่อยๆไหลเซอะซะเซอะซะหลุดเดี๋ยวมันก็แห้ง ถ้าเรายืนหยัดที่จะอยู่บนบก การสวดมนต์ถ้าเรายืนหยัดบทสวดมนต์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนจะตั้งสติสมาธิเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวไอ้พวกน้ำลายมันจะหายไปเอง แต่ถ้าเรายังสวดมนต์ได้เล็กๆน้อยๆแล้วจนถึงน้ำลายเต็มปากแล้วเราก็ตอนหลังมันก็หมดการสวดมนต์แล้วเกิดหมดการเจริญสติสมาธิ แล้วเราก็เลิกเสียแล้วก็เรามาสวดใหม่ก็มีน้ำลายออก เต็มปากอย่างเดิมมาแหละเพราะมันยังไม่ผ่านขั้น ไม่ผ่านจุดวิกฤตจุดที่เรายังชุ่มด้วยกาม